คณะแพทยศาสตร์มช.ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดระบบใหม่แห่งแรกของไทยและเป็นแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะ โดยเป็นการเปิดเผยจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตค่ะ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้แถลงเปิดตัวหุ่นยนต์ผ่าตัดระบบใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มแบบ modular ก็สามารถทำหัตถการในหลายส่วนภายในร่างกาย เพิ่มความคล่องตัวให้กับศัลยแพทย์ด้วยแขนกล ที่เขาบอกว่ามันจะเลียนแบบการหมุนของข้อมือมนุษย์ แต่ว่ามีอิสระมากกว่า มาพร้อมกับคอนโซลเปิดตามหลักสรีรศาสตร์ ก็ทำให้ศัลยแพทย์ควบคุมการผ่าตัดได้อย่างแม่นยำขึ้น แม้จะใช้เวลาผ่าตัดเป็นเวลานานนะคะ พร้อมกับมีจอแสดงผล 3 มิติแบบเรียลไทม์ในขณะที่แพทย์กำลังทำการผ่าตัด ผู้สังเกตการสามารถดูภาพและสื่อสารร่วมกันได้ตลอดเวลาค่ะ
และถือเป็นครั้งแรกของไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับรองรับการผ่าตัดในหลากหลายระบบของร่างกายอย่างเช่นระบบทางเดินปัสสาวะผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากกระเพาะปัสสาวะไตทางเดินอาหารผ่าตัดมะเร็งลำไส้หลอดอาหารทวารหนักมะเร็งตับตับอ่อนและน้ำดีนิ่วในถุงน้ำดีครับ
ค่ะและสามารถผ่าตัดในบริเวณที่มีความซับซ้อนเข้าถึงได้ยากอย่างแม่นยำ ลดความเจ็บป่วยของผู้ป่วยให้สูญเสียเลือดน้อย มีแผลเล็กลงฟื้นตัวได้รวดเร็ว หุ่นยนต์ได้ผ่าตัดให้กับผู้ป่วยไปแล้วเกือบ 20 รายได้ผลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ผู้ป่วยแต่ละเคสกลับบ้านได้เร็วและยังไม่พบภาวะแทรกซ้อนแต่อย่างใดค่ะ